ครับคุณแม่วันนี้นะครับผมจะพามาดูคาร์ซีทรุ่นใหม่ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้เป็น Ailebebe Kurutto R The First Two นะครับ วันนี้นี่มาทั้งสองสีครบทั้งสองสีเลยนะฮะ มีทั้งสีดำแล้วก็สีเบจนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูกันนะครับว่าคาร์ซีท Ailebebe Kurutto R The First Two เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็อย่างว่านะครับคาร์ซีทค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ คุณแม่จะต้องให้คุณพ่อช่วยยกนิดหนึ่งนะครับ วันนี้น้ำหนักก็ร่วม สิบเจ็ดสิบแปด โลอยู่เหมือนกันนะครับคุณแม่ตัวนี้นะครับ model year สองพันยี่สิบสาม ก็จะเพิ่มผ้าฆ่าเชื้อมาอีกหนึ่งจุดคือตรงนี้นะครับ ตัวนวมบล็อกบล็อกศีรษะน้องนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรง Baby Head ก็ยังมีอยู่ สอง ฝั่งเหมือนเดิมนะครับ support รองน่องที่มีขนาดไซส์ที่ใหญ่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัว model year สองพันยี่สิบสอง จะไซส์เล็กกว่านี้นะครับด้านในนะครับ ตัวนี้ก็เราเปิดตัวหัวเข็มขัดออกมาตัวนี้นะครับ ก็จะมีผ้าคุโรโนเซคือที่ชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ช่วยป้องกันหัวเข็มขัดโดนตัวน้องนะครับได้ดีขึ้น model year สองพันยี่สิบสาม ก็จะเปลี่ยนจากฟองน้ำกลายมาเป็นโฟมนะครับ คุณแม่ก็จะช่วยให้รองรับแรงกระแทก ช่วยดูดซับแรงกระแทกกรณีที่เกิดอุบัติเหตุได้ดีขึ้นกว่าตัวโมเดล ยี่สิบสอง นะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะครับคุณแม่นะไม่ว่าจะเป็นหลังคาคลุมได้จนมิดนะครับ ตัวนี้นะครับมีหน้าต่างอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลูกบิดแบบคุโรอิตัวนี้นะครับ ที่สามารถหมุน turn ได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ แล้วก็ไร้เสียงรบกวนนะครับ มีปุ่ม recline นะครับ ตัวนี้ช่วยปรับระดับสัญญาณการแจ้งเตือนการติดตั้งที่ไม่สมบูรณ์แบบเสียงปี๊ดนะครับ ตัวผ้าแบบ ventilate นะครับ ก็จะเป็นผ้าแบบ ventilate นะครับ พวกนี้นะครับทั้งตัวเลยนะครับ ไปจนถึงข้างบนแล้วก็ตรงกลาง Baby Head ด้วย ก็ดูหรูหราไฮโซมากนะครับผมตัว Ailebebe Kurutto R The First Two ตัว model year ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ